Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก AI อัจฉริยะ ที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ Line @gpt888 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด 12 คู่
คู่แรก เวลา 2 ทุ่ม เอสปันยอน พบเซลตาบีโก สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เจ้านกแก้ว ฟอร์มดิ่งเหว ฟอร์มล่าสุดย่ำแย่หนักหลังแพ้ไปถึง 5 จาก 6 นัดหลังสุด และยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น จุดแข็งคือการเล่นในบ้านที่มักจะมีลูกฮึดสู้ได้ดี แต่ปัญหาใหญ่คือระเบียบวินัยเกมรับที่เปราะบาง และเสียประตูง่ายในช่วงที่ผ่านมา สถานการณ์ของทีมเยือนเดอะสกายบลูส์จอมเหนียว ผลงานอยู่ในเกณฑ์ประคองตัว แม้จะมีแพ้บ้าง แต่ภาพรวมแพ้ยาก และมีเกมรับที่ไว้ใจได้ยามออกนอกบ้าน จุดอ่อนคือเกมรุกที่ยิงประตูได้ค่อนข้างน้อย ยามเป็นทีมเยือน แต่ชดเชยด้วยการต่อบอลที่แม่นยำ และระเบียบวินัยเกมรับที่รัดกุม สถิติที่น่าสนใจ Head to Head เอสปันยอนมีสถิติคมมิดด้ามจากการเอาชนะเซลตาบีโกได้รวดตลอดการพบกัน 3 นัดหลังสุด เซลตาบีโกมีปัญหาในการทำประตูยามออกเยือน โดยยิงได้เพียง 3 ประตูจากการลงสนามนอกบ้าน 5 นัดล่าสุด ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ต้องการแต้มเพื่อรักษาอันดับหัวตาราง แม้เจ้าถิ่นจะฟอร์มตกอย่างรุนแรง แต่ทางบอลยังข่มทีมเยือนชัดเจน ขณะที่ทีมเยือนเน้นรับรอโต้ คาดว่าเกมจะอึดอัดและมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไป จากการชิงจังหวะที่ระมัดระวังเป็นพิเศษ สกอร์ที่คาดเอสปันยอน 1 เซลตาบีโก้ 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเซลตาบีโก้กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเซลตาบีโก้ 0.25
คู่ที่ 2 เวลา 4 ทุ่ม 15 ราโยบาเยกาโนพบแอตมาดริดสถานการณ์ของเจ้าบ้าน สายฟ้าแห่งมาดริดลุ้นหนีตาย ฟอร์มล่าสุดย่ำแย่ แพ้รวดมา 4 นัดติดในทุกรายการ จนหล่นมาอยู่โซนแดง จุดแข็งคือการเล่นในถิ่นที่มักจะมีลูกฮึดสู้ และยิงประตูได้สม่ำเสมอ แต่จุดอ่อนร้ายแรงคือเกมรับที่เปราะบาง และเสียประตูง่ายในช่วงที่ผ่านมา สถานการณ์ของทีมเยือน ตราหมีผู้ล่าความยิ่งใหญ่กำลังมั่นใจสุดขีด หลังเพิ่งถล่มบาร์เซโลนามา 4-0 ในฟุตบอลถ้วย จุดแข็งคือเกมนอกบ้านที่ยังไม่แพ้ใครเลย ตลอด 5 นัดหลังสุด โดยมีระเบียบวินัยเกมรับที่แข็งแกร่งระดับโลก และจังหวะสวนกลับที่เฉียบคม สถิติที่น่าสนใจ Head to Head แอตมาดริดมีสถิติคมมิดด้าม โดยไม่แพ้ให้ราโยเลยตลอด 5 นัดหลังสุดที่พบกัน ชนะ 3 เสมอ 2 ราโยบาเยกาโนมีประวัติที่ย่ำแย่ยามรับมือตราหมีในรัง โดยพ่ายแพ้คาบ้านไปถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่พบกัน ทัศนะและบทสรุปความมั่นใจและคุณภาพทีมต่างกันคนละชั้น เจ้าบ้านที่เกมรับมีรอยรั่ว ต้องรับมือกับทีมเยือนที่กำลังเข้าฝัก และต้องการแต้มเพื่อรักษาอันดับ 3 คาดว่าแอตมาดริดจะอาศัยความเขี้ยวและมาตรฐานที่เหนือกว่า บทเอาชนะไปได้ตามเป้าหมาย สกอร์ที่คาด ราโยบาเยกาโน 0 แอตมาดริด 2 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมแอตมาดริดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งแอตมาดริด 0.5
คู่ที่ 3 เวลาเที่ยงคืนครึ่ง เซบียาพบอาลาเบส สถานการณ์ของเจ้าบ้าน นางพญาแห่งอันดาลูเซียเน้นเหนียวในรัง ฟอร์มล่าสุดลุ่มลุ่มดอนดอนๆ แต่เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นในบ้าน หลังไม่แพ้ใครใน 2 เกมล่าสุดที่เฝ้ารัง จุดแข็งคือการครองบอลและสร้างโอกาสจากลูกตั้งเตะ รวมถึงสถิติการเล่นในบ้านที่ยามเจอทีมระดับเดียวกัน มักจะคุมสถานการณ์ได้ดี แม้เกมรับจะมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้างก็ตาม สถานการณ์ของทีมเยือนเอลกลอริโอโซ ลุ้นหนีโซนล่าง อาลาเบสอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องสู้เพื่อความอยู่รอด หลังพ่ายรวดมา 2 เกมล่าสุด จุดอ่อนร้ายแรงคือสถิติเกมนอกบ้านที่ย่ำแย่ พ่ายไปถึง 4 จาก 5 นัดล่าสุด และเสียประตูค่อนข้างง่าย อย่างไรก็ตาม พวกเขามีจุดแข็งที่ลูกกลางอากาศ และวินัยในเกมรับที่มักจะสู้ได้ดีในครึ่งเวลาแรก สถิติที่น่าสนใจ Head to Head อาลาเบสมีสถิติที่ข่มเจ้าบ้านในระยะหลังชัดเจน โดยชนะเซบีย่าได้ถึง 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการ การพบกันที่สนามแห่งนี้ 5 นัดล่าสุดจบลงด้วยผลเสมอถึง 4 ครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอาลาเบสมักจะบุกมาตื้อเอาแต้มกลับไปได้บ่อยครั้ง ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ต้องการแต้มเพื่อขยับหนีโซนอันตราย เจ้าถิ่นเซบีย่าเกรดบอลเหนือกว่าเล็กน้อย และได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ ขณะที่ทีมเยือนพกสถิติทางบอลที่ข่มมาสู้ คาดว่าเกมจะออกมาอึดอัดและชิงจังหวะกันที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว มีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอแบบมีสกอร์ สกอร์ที่คาดเซบีย่า1อาลาเบส 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอาลาเบสกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอาลาเบส 0.5
คู่ที่ 4 และคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ VIP เวลาตี 3เรอัลมาดริดพบเรอัลโซเซียดัดสถานการณ์ของเจ้าบ้าน ราชันชุดขาวเฝ้ารังล่าจ่าฝูง ฟอร์มในลีกร้อนแรงสุดขีดด้วยการคว้าชัยชนะมาต่อเนื่อง และมีสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ หลังชนะรวดมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ จุดแข็งอยู่ที่เกมรุกที่ดุดันและหลากหลายยามเล่นในถิ่น แต่มีรายงานว่าอาจขาดผู้เล่นหลักบางรายจากปัญหาอาการบาดเจ็บ สถานการณ์ของทีมเยือน ลาเรอัลจอมแกร่งผู้ไม่แพ้ใครในปี 2026 อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดในฤดูกาลหลังไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกัน รวมถึงเพิ่งเอาชนะทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนามาได้ จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่มักจะหนักไปทางผลเสมอ และเสียประตูแทบทุกนัด ทว่าจุดแข็งคือหัวจิตหัวใจนักสู้ และการเข้าทำที่รวดเร็ว สถิติที่น่าสนใจ Head to Head เรอัลมาดริดมีสถิติข่มขวัญอย่างชัดเจน ด้วยการเอาชนะเรอัลโซเซียดัดได้รวดตลอด 5 นัดหลังสุดที่พบกันในลีก เรอัลโซเซียดัดมีสถิติเกมรับที่น่ากังวล โดยเสียประตูในลีกติดต่อกันมานานกว่า 17 นัด ซึ่งถือเป็นสถิติที่แย่ที่สุดของทีมในเวลานี้ ทัศนะและบทสรุปแม้ทีมเยือนจะอยู่ในช่วงฟอร์มสดและมีความมั่นใจสูง แต่การบุกมาเยือนถิ่นเบอร์นาเบล ช่วงที่เจ้าบ้านต้องการแต้มเพื่อเบียดลุ้นแชมป์เป็นงานที่ยากลำบาก คาดว่าเรอัลมาดริดจะอาศัยความเก๋าและมาตรฐานทีมที่เหนือกว่าบทเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุด สกอร์ที่คาดเรอัลมาดริด 3 เรอัลโซเซดัด 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเรอัลมาดริดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเรอัลมาดริด 1.25
คู่ที่ 5 เวลา 3 ทุ่ม โคโม 1907 พบฟิออเรนติน่า สถานการณ์ของเจ้าบ้าน แข้งเล็กโคโม โชว์ฟอร์มแกร่ง โคโมภายใต้การคุมทีมของเชสฟาเบรกัสกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด หลังรั้งอันดับ 6 ของตาราง และเพิ่งผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศโคปาอิตาลี จุดแข็งคือความลงตัวในเกมรุกที่ยิงกระจายถึง 14 ประตูจาก 6 นัดหลัง และระเบียบวินัยในบ้านที่เสียประตูค่อนข้างยาก สถานการณ์ของทีมเยือน ม่วงมหากาฬในวิกฤตโซนแดง ฟิออเรนติน่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากหลังร่วงไปอยู่อันดับ 18 ของตาราง ฟอร์มโดยรวมย่ำแย่ ชนะเพียงนัดเดียวจาก 6 เกมล่าสุด จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เปราะบาง และเสียสมาธิง่าย โดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่พ่ายแพ้บ่อยครั้ง จนทำให้สภาพจิตใจนักเตะค่อนข้างถดถอย สถิติที่น่าสนใจ Head to Head โคโมมีสถิติข่มมิดด้าม จากการเอาชนะฟิออเรนติน่าได้รวดตลอด 3 นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการ การเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาในศึกโคปาอิตาลี โคโมบุกไปถล่มม่วงระหาการถึงถิ่น
3-1 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่ฟอร์มสวนทางกันอย่างชัดเจน เจ้าถิ่นกำลังคึกและกุมความได้เปรียบทั้งเรื่องเสียงเชียร์และทางบอลที่เหนือกว่า ขณะที่ทีมเยือนยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอ และมีรูรั่วในแนวรับ คาดว่าโคโมจะอาศัยเกมรุกที่เฉียบคมกว่า บทเอาชนะไปได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาดโคโม 1907 2 ฟิออเรนติน่า 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมโคโม 1907 กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโคโม 1907.75
คู่ที่ 6 เวลาเที่ยงคืน ลาซิโอ พบอตาลันตา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน อินทรีฟ้าขาว เฝ้ารังลุ้นแต้ม ลาซิโอ รั้งอันดับ 8 ของตาราง ฟอร์มช่วงหลังเน้นหนักไปทางเสมอ เสมอ 3 จาก 6 นัดหลังสุด จุดแข็งคือความเขี้ยวในเกมรับยามเจอทีมระดับเดียวกัน แต่ยังมีจุดอ่อนเรื่องความสม่ำเสมอในบ้านที่เพิ่งแพ้ขาดลอยต่อโคโมมาเมื่อไม่นานนี้ทำให้เกมนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษเพื่อขยับอันดับ สถานการณ์ของทีมเยือน เทพธิดาจอมบุกผู้มากับความมั่นใจอตาลันตาทีมอันดับ 7 กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มสดหลังชนะรวดมา 2 นัดติดในทุกรายการ รวมถึงการถล่มยูเวนตุสในฟุตบอลถ้วย จุดแข็งคือแนวรุกที่หลากหลายและว่องไว ส่วนจุดอ่อนคือสมาธิในเกมนอกบ้านที่บางครั้งมีหลุดเสมอ หรือแพ้ทีมที่เน้นรับต่ำและรอสวนกลับ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันในช่วงหลังค่อนข้างสูสี โดยจบลงด้วยผลเสมอถึง 3 จาก 5 นัดล่าสุดที่พบกันในทุกรายการ ลาซิโอมีสถิติการเล่นในบ้านยามเจออตาลันตาที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก โดยเก็บชัยชนะได้เพียงครั้งเดียวจากการเปิดบ้านรับมือ 5 นัดหลังสุด ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่มาตรฐานใกล้เคียงกัน และกำลังเบียดแย่งพื้นที่ยุโรป เจ้าถิ่นจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ แต่ฟอร์มโดยรวมยังไม่นิ่งเท่าทีมเยือน ขณะที่อตาลันตามาด้วยความมั่นใจและระบบทีมที่ลงตัวกว่า คาดว่าเกมจะออกมาอึดอัดและมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปอีกครั้ง สกอร์ที่คาด ลาซิโอ 1 อตาลันตา 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมลาซิโอ กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งลาซิโอ 0.5
คู่ที่ 7 เวลาตี2:45 อินเตอร์มิลานพบยูเวนตุส สถานการณ์ของเจ้าบ้าน งูใหญ่จ่าฝูงฟอร์มดุ รั้งอันดับหนึ่งของตาราง และอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด หลังชนะรวดมา 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการ ล่าสุดเพิ่งถล่มซาสุโอโรขาดลอย 5-0 จุดแข็งคือเกมรุกที่เฉียบคมที่สุดในลีก ยิงไปแล้ว 57 ประตู และระเบียบวินัยเกมรับยามเล่นในรังที่เสียประตูยากมาก สถานการณ์ของทีมเยือน ม้าลายผู้ล่าแต้มหัวตาราง ทีมอันดับ 4 ที่เพิ่งสะดุดเสมอลาซิโอมา 2-2 และกระเด็นตกรอบบอลถ้วยด้วยการแพ้อตาลันตา 0-3 จุดแข็งคือมาตรฐานทีมที่สูง และมักทำผลงานได้ดีในเกมบิ๊กแมตช์แต่จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่เริ่มมีอาการแกว่ง และมักเสียประตูในช่วงเวลาสำคัญ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ยูเวนตุสมีสถิติข่มขวัญเจ้าถิ่น จากการเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ในนัดแรกของฤดูกาลนี้ด้วยสกอร์สุดมัน 4-3 การพบกันที่สนามแห่งนี้เมื่อฤดูกาลก่อน จบลงด้วยการเสมอกันไปแบบมโหฬาร 4-4 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ มักจะมีประตูเกิดขึ้นมากมาย ทัศนะและบทสรุปศึกดาร์บี้อิตาเลีย นัดนี้มีความหมายต่อการลุ้นแชมป์อย่างยิ่ง เจ้าถิ่นอินเตอร์อยู่ในช่วงพีคและต้องการล้างตาจากความพ่ายแพ้ในนัดแรก ขณะที่ยูเวนตุสต้องการแต้มเพื่อรักษาพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกคาดว่าเจ้าบ้านจะใช้ความดุดันและเสียงเชียร์บดเอาชนะไปอย่างหวุดหวิด สกอร์ที่คาดอินเตอร์มิลาน 2 ยูเวนตุส 1 ตัวเน้นชี้ไปทีมอินเตอร์มิลานกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอินเตอร์มิลาน 0.5 คู่ที่ 8 เวลา 3 ทุ่มครึ่ง เลเวอร์คูเซนพบซังพอลี่ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ห้างยายุคใหม่ใจเกินร้อย ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากฟอร์มล่าสุดถือว่าแข็งแกร่ง หลังไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดในทุกรายการ ชนะ 4 เสมอ 1 จุดแข็งคือการเล่นในถิ่นไบอารีนาที่ชนะรวดมา 3 นัดซ้อน และยิงประตูได้ทุกเกม โดยเน้นการครองบอลบุกและเกมริมเส้นที่ทรงประสิทธิภาพ สถานการณ์ของทีมเยือน สลัดผักลุ้นหนีตายสุดตัว จมอยู่อันดับ 17 ของตาราง แม้ล่าสุดจะเซอร์ไพรส์เอาชนะสตุตการ์ดมาได้ แต่ฟอร์มนอกบ้านยังเป็นวิกฤตมากหลังพ่ายแพ้มา 4 นัดติดต่อกัน จุดอ่อนร้ายแรงคือสถิติเกมเยือนที่แย่ที่สุดทีมหนึ่งในลีก และมักจะเสียประตูง่ายในช่วงต้นเกม ยามโดนบทบี้หนักๆ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head เลเวอร์คูเซนมีสถิติคมมิดด้าม จากการเอาชนะซังพอลี่ได้ถึง 3 จาก 4 นัดหลังสุดที่พบกัน และยังไม่เคยแพ้ให้คู่แข่งรายนี้เลยในระยะหลัง การเจอกันล่าสุดในศึก DFB โพคาวเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลเวอร์คูเซนเปิดบ้านถล่มไปขาดลอย 3-0 ทัศนะและบทสรุปความมั่นใจและมาตรฐานทีมต่างกันคนละชั้น เจ้าถิ่นกำลังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกขณะที่ทีมเยือนดิ้นรนหนีตกชั้น คาดว่าเลเวอร์คูเซนจะอาศัยความหลากหลายในเกมรุกและสถิติในบ้านที่เหนือกว่า พับสนามบุกเข้าใส่ก่อนจะเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นนัก สกอร์ที่คาดเลเวอร์คูเซน3 ซังพอลี่ 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเลเวอร์คูเซนกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเลเวอร์คูเซน 1.0
คู่ที่ 9 เวลา 3 ทุ่มครึ่ง แฟรงก์เฟิร์ตพบมึนเช่นกลัดบัคสถานการณ์ของเจ้าบ้าน อินทีแดงดำ ลุ้นคืนฟอร์มเก่ง แฟรงก์เฟิร์ตกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก หลังไม่ชนะใครมา 9 นัดติดต่อกันในทุกรายการ อย่างไรก็ตาม การเสมอยูเนียนเบอร์ลิน 1-1 ในนัดล่าสุดเริ่มเห็นสัญญาณการจัดระเบียบทีมที่ดีขึ้นภายใต้โค้ชใหม่ จุดแข็งยังคงอยู่ที่การสร้างสรรค์เกมรุกที่หลากหลาย แต่มีจุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เสียประตูต่อเนื่องมาหลายนัด สถานการณ์ของทีมเยือน สิงห์หนุ่มผู้มากับความเหนียวแน่นมึนเช่นกลัดบักอยู่ในช่วงเน้นความรัดกุม หลังเสมอมา 2 นัดติดต่อกัน รวมถึงการยันเสมอเลเวอร์คูเซ่น 1-1 จุดแข็งคือระเบียบวินัยในเกมรับที่พัฒนาขึ้นในช่วงหลัง แต่ยังมีจุดอ่อนเรื่องเกมนอกบ้านที่มักจะทำแต้มหลุดมือ และขาดความเฉียบคมในการเปลี่ยนจังหวะเป็นประตู สถิติที่น่าสนใจ Head to Head แฟรงก์เฟิร์ตมีสถิติที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยไม่แพ้ให้กลัดบักเลยตลอด 10 นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการ ชนะ 6 เสมอ 4 การพบกันในครึ่งฤดูกาลแรกจบลงด้วยสกอร์มโหฬารโดยแฟรงก์เฟิร์ตบุกไปถล่มมาได้ถึง 6-4 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มยังไม่นิ่ง เจ้าบ้านต้องการจุดเปลี่ยนเพื่อเรียกความมั่นใจ ขณะที่ทีมเยือนเน้นมาแบ่งแต้ม คาดว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ตามสไตล์ถนัดแม้เกมรับจะยังมีช่องโหว่แต่ด้วยทางบอลที่ข่มกันมิดด้าม น่าจะช่วยให้เจ้าถิ่นเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาดแฟรงก์เฟิร์ต 2 มึนเช่นกลัดบัก 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมแฟรงก์เฟิร์ตกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ต 0.5
คู่ที่ 10 เวลา 3 ทุ่มครึ่งฮัมบูร์กพบยูเนียนเบอร์ลิน สถานการณ์ของเจ้าบ้าน สิงห์เหนือลุ้นคืนความแกร่งในรัง ฟอร์มล่าสุดเริ่มกระเตื้องขึ้น หลังบุกไปชนะไฮเดนไฮม์ 2-0 และเคยยันเสมอจ่าฝูงบาเยิร์นมาได้ จุดแข็งคือความเหนียวแน่นยามเล่นในบ้าน ที่ยังไม่แพ้ใครตลอด 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 4 โดยมีเกมโต้กลับที่รวดเร็วเป็นอาวุธหลักในการทำลายจังหวะคู่แข่ง สถานการณ์ของทีมเยือน ชาวเหล็กในวิกฤตไร้ชัย ยูเนียนเบอร์ลินกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก หลังไม่ชนะใครในลีกมา 6 นัดติดต่อกัน จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เปราะบาง เสียประตูง่าย เสีย 34 ประตูจาก 21 นัด และเกมนอกบ้านที่ขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ทำให้สภาพจิตใจนักเตะค่อนข้างถดถอยในยามนี้ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันในนัดแรกของฤดูกาลนี้ที่บ้านของยูเนียนเบอร์ลินจบลงด้วยการเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ 0-0 ยูเนียนเบอร์ลินมีสถิติที่ดีกว่าเล็กน้อยในการพบกัน 3 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 แต่ฮัมบูร์กยังไม่เคยพลาดท่าพ่ายคาบ้านให้คู่แข่งรายนี้ ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่เน้นผลการแข่งขัน และมีสถิติหนักไปทางผลเสมอในช่วงหลัง เจ้าบ้านมีความมั่นใจมากกว่าจากผลงานนัดล่าสุด ขณะที่ทีมเยือนพยายามเน้นรับเพื่อหยุดสถิติเลวร้าย คาดว่าเกมจะออกมาอึดอัด และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปอีกครั้ง สกอร์ที่คาดฮัมบูร์ก 1 ยูเนียนเบอร์ลิน 1 ตัวเน้น ชี้ไปที่ทีมยูเนียนเบอร์ลินกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งยูเนียนเบอร์ลิน 0.25
คู่ที่ 11 เวลา 3 ทุ่มครึ่งฮอฟเฟนไฮม์พบไฟบวก สถานการณ์ของเจ้าบ้าน หมู่บ้านแห่งความหวัง พลังในรังสุดแกร่งฮอฟเฟนไฮม์รั้งอันดับ 3 ของตาราง แม้นัดล่าสุดจะสะดุดพ่ายบาเยิร์นมา แต่ฟอร์มโดยรวมยังถือว่ายอดเยี่ยม ด้วยการชนะ 5 จาก 6 นัดหลังสุด จุดแข็งที่สุดคือการเล่นในถิ่นปรีซีโร่อารีนาที่ชนะรวดมา 5 นัดติดต่อกัน ยิงได้ถึง 16 ประตู และเสียเพียง 3 ประตูเท่านั้น เกมรุกดุดัน และมีความมั่นใจสูงมากยามเฝ้ารัง สถานการณ์ของทีมเยือนจิ้งจอกแห่งป่าดำกับปัญหาเกมนอกบ้าน ไฟบวกทีมอันดับ 7 ผลงานค่อนข้างแกว่งในช่วงหลัง ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 แม้จะเพิ่งชนะเบรเมนมาได้ แต่จุดอ่อนที่น่ากังวลคือฟอร์มการเล่นนอกบ้านที่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นตลอด 5 นัดหลังสุด ยิงประตูได้น้อยมาก เพียง 2 ประตูจาก 5 เกมเยือน และมักจะต้านทานความกดดันจากเจ้าถิ่นไม่ค่อยอยู่ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head สถิติการเจอกัน Head to Head เป็นทั้งฝั่งไฟบวกที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน โดยไม่แพ้ให้ฮอฟเฟนไฮม์เลยตลอด 5 นัดหลังสุดที่พบกัน ชนะ 3 เสมอ 2 อย่างไรก็ตามฮอฟเฟนไฮม์ในฤดูกาลนี้ยกระดับการเล่นในบ้านขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อปของลีก สวนทางกับสถิติเก่าๆอย่างสิ้นเชิง ทัศนะและบทสรุปแม้ทางบอลเก่าๆฮอฟเฟนไฮม์จะดูเป็นรอง แต่ชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นในบ้านของเจ้าถิ่นร้อนแรงเกินกว่าจะมองข้าม เกมรุกที่เฉียบคมและหลากหลาย น่าจะสร้างปัญหาให้แนวรับทีมเยือนได้ตลอดทั้งเกม ขณะที่ไฟบวกมักจะมีปัญหาในการทำประตูยามออกนอกบ้าน คาดว่าเจ้าถิ่นจะอาศัยความได้เปรียบในรังบดเอาชนะเพื่อรักษาพื้นที่หัวตารางต่อไป สกอร์ที่คาดฮอฟเฟนไฮม์2 ไฟบวก 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมฮอฟเฟนไฮม์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ 0.75
คู่สุดท้าย คู่ที่ 12 เวลา 3 ทุ่มครึ่ง เบรเมน พบบาเยิร์นมิวนิกสถานการณ์ของเจ้าบ้าน นกนางนวลในวิกฤตหนีตาย เบรเมนเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือมาเป็นแดเนียลทีอูนเพื่อหวังพาทีมรอดตกชั้น หลังร่วงไปอยู่อันดับ 16 ฟอร์มล่าสุดยังคงย่ำแย่ สะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา 6 นัดติดต่อกัน จุดแข็งคือความพยายาม เน้นระเบียบวินัยเกมรับมากขึ้นในบ้าน แต่ยังมีจุดอ่อนร้ายแรงคือเกมรุกที่ฝืดสนิทและสมาธิที่มักจะหลุดในช่วงท้ายเกม สถานการณ์ของทีมเยือน เสือใต้จ่าฝูงจอมถล่มประตู บาเยิร์นมิวนิกภายใต้การนำของวินเซนต์กอมปานีกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด หลังถล่มฮอฟเฟนไฮม์มา 5-1 จุดแข็งคือเกมนอกบ้านที่ยังไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ ชนะ 8 เสมอ 2 และมีแนวรุกที่ดุดัน เฉลี่ยยิง 3.8 ประตูต่อเกมในช่วงหลัง อย่างไรก็ตามยังมีจุดอ่อนเล็กน้อยที่เกมรับบางครั้งมักจะเสียประตูง่ายยามโดนโต้กลับเร็ว สถิติที่น่าสนใจ Head to Head บาเยิร์นมิวนิกมีสถิติคมมิดด้าม จากการเอาชนะเบรเมนได้ถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่พบกัน และยิงรวมกันถึง 12 ประตู โดยไม่เสียเลยใน 3 นัดหลังสุด เบรเมนมีสถิติการเล่นในบ้านที่ย่ำแย่ที่สุดทีมหนึ่ง โดยยังไม่ชนะใครในบ้านเลยตลอด 5 นัดล่าสุด เสมอ 3 แพ้ 2 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของทีมหัวตารางและท้ายตารางที่คุณภาพต่างกันชัดเจน แม้เจ้าถิ่นจะเปลี่ยนกุนซือใหม่เพื่อหวังจุดเปลี่ยน แต่การรับมือจ่าฝูงที่กำลังท็อปฟอร์ม ถือเป็นงานที่หนักเกินตัว คาดว่าบาเยิร์นจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่นาทีแรก และอาศัยความเฉียบคมที่เหนือกว่า บทเอาชนะไปอย่างขาดลอย สกอร์ที่คาดเบรเมน 0 บาเยิร์นมิวนิก 3 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมบาเยิร์นมิวนิกกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งบาเยิร์นมิวนิก 2.0
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ Line @gpt888 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ AI ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ